น้องครับหากพูดถึงชาตรามือถือว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ว่าเก่าแก่มากๆในประเทศไทยขณะเดียวกันก็แทบจะไม่เห็นผู้บริหารออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมากนักนะ
แต่วันนี้ไม่ต้องแล้วมาเปิดที่เวียดนามอย่างเป็นทางการครั้งแรกวันที่ 9 มิถุนายน 2566 ใจกลางนครโฮจิมินห์
ก็คือพี่สายของอากงที่เป็นคนเริ่มธุรกิจชาในไทยในปี 2463 โดยอพยพจากเมืองเต้จิ๋วของประเทศจีน
เปิดแล้วชาตรามือสาขาแรกที่โฮจิมินห์ คนเวียดนามหลั่งไหลกันเข้าไปซื้อจนล้นร้าน และนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆครับพี่น้องครับกับแบรนด์ชาไทยไปเปิดอยู่ที่เวียดนามเป็นสาขาแรกนะทุกคนนะบอกเลยว่าได้กระแสตอบรับแล้วก็ลูกค้าเยอะมากในวันแรกบอกเลยว่าคนต่อคิวจนล้นร้านเลยครับเฮ็ดให้เจ้าของร้านต้องได้จัดคิวลูกค้าอย่างหนักชาตรามือชาแบรนด์ดังจากประเทศไทยตีตลาดสู่ประเทศเวียดนามแล้วโดยได้เปิดสาขาแรกที่โฮจิมินห์วันนี้เป็นวันแรกชาวเวียดนามแห่ต่อแถวเข้าคิวรอซื้อยาวจนล้นร้าน Facebook เพจด็อกเตอร์เวียดนามเพจที่นำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับประเทศเวียดนามได้ให้ข้อมูลเรื่องร้านชาตรามือสาขาแรกในเวียดนามได้เปิดตัวแล้วโดยโพสต์ข้อความว่าร้านแตกคนเวียดนามแห่ต่อคิวซื้อชาแบรนด์ดังจากประเทศไทยก่อนหน้าที่ชาตรามือจากประเทศไทยจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการที่เวียดนามเรียกได้ว่านักท่องเที่ยวเวียดนามและคนไหนที่เคยเดินทางมาเที่ยวเมืองไทย ต้องแวะซื้อชาตรามือกลับไปฝากญาติพี่น้องกันอยู่ที่บ้านแต่วันนี้ไม่ต้องแล้วมาเปิดที่เวียดนามอย่างเป็นทางการครั้งแรกวันที่ 9 มิถุนายน 2566 ใจกลางนครโฮจิมินห์ โดยร้านชาตรามือตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ 52 ถนนโงดิกเก๋เขต 1 นครโฮจิมินห์เพื่อนๆสามารถแวะไปอุดหนุนกันได้นะครับชาวเวียดนามต่างเข้าคิวรอนานกว่า 2 ชั่วโมงโดยร้านเปิด 9:00 น.แต่ชาวเวียดนามมารอเข้าคิวตั้งแต่เวลา 7:00 น.ได้มีลูกค้ามารอจำนวนมากมีลูกค้าชายคนหนึ่งสั่งถึง 73 แก้วชาเขียวชาแดงชานมเพื่อเอาไปฝากเพื่อนลองชิมดูหลายคนสั่ง 5-10 แก้วในบิลเดียวเมนูมีเครื่องดื่มเกือบ 40 ชนิด
มาทุกคนซึ่งว่าต้องได้ <laughs> ว่าพิมพ์ต้องได้ย้ายสถานที่นะเพราะว่าเมื่อกี้ฝนตกครับพี่น้องครับต้องได้เข้ามาในร่มนะมาถ่ายอยู่ในร่มต่อครับมาเดี๋ยวเราไปดูที่ไปที่มาของชาตรามือแบรนด์ของคนไทยที่ว่าโด่งดังไปทั่วโลกครับพี่น้องครับเดี๋ยวซึ่งว่ามื้อนี้ก็จะพาทุกคนไปรู้จักกับทายาทคนที่3ของ ชาตรามือนั่นก็คือคุณ แพรวพราวนลินนะ แพรวพราวนลิน ทายาทรุ่นที่ 3 ของธุรกิจชาตรามือ และเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัททิพทาลี ร้านที่จำหน่ายเครื่องดื่มชาตรามือ ร้านที่จำหน่ายเครื่องดื่มชาตรามือนะ ที่ได้ก้าวสู่ผู้บริหารรุ่นที่ 3 ของชาตรามือ เป็นช่วงเวลาที่เธอกลับไปช่วยคุณพ่อคุณแม่สานต่อธุรกิจครอบครัวครับพี่น้องครับ หากพูดถึงชาตรามือถือว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ว่าเก่าแก่มากๆในประเทศไทย ขณะเดียวกันก็แทบจะไม่เห็นผู้บริหารออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมากนักนะ แล้วก็แพรวพราวนลิน ผู้บริหารปัจจุบันที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อในรอบ 10 ปีเลยก็ว่าได้ โดยเปิดใจคุยตั้งแต่จุดเริ่มต้นของชาตรามือในมุมที่คนอาจจะไม่รู้และไม่เคยพูดถึงมาก่อน ความท้าทายในวันที่เธอเข้ามารับช่วงต่อธุรกิจครับพี่น้องครับ 103 ปี ชาตรามือเริ่มจากขายชานำเข้าจากจีน แพรวพราวนลินเล่าว่าย้อนกลับไปตั้งแต่ผู้ก่อตั้ง ซึ่งก็คือพี่ชายของอากง ที่เป็นคนเริ่มธุรกิจชาในไทยในปี 2463 โดยอพยพจากเมืองเต้จิ๋วของประเทศจีน ในตอนแรกพี่ชายของอากงได้เปิดร้านจำหน่ายชาจีนนำเข้าชื่อว่าลิมเม็งกี บนถนนเยาวราช ซึ่งก็ช่วยกันทำธุรกิจกับพี่น้องที่อพยพด้วยกัน กลายเป็นธุรกิจกงสีตั้งแต่ตอนนั้นมา จุดเริ่มต้นการขายชาตั้งแต่แรกๆ เพราะว่าในสมัยก่อนย้อนไป 70-80 ปีที่แล้ว คนไทยเชื้อสายจีนชอบนิยมดื่มชาร้อน และในร้านอาหารนิยมเสิร์ฟชาร้อนให้กับลูกค้าด้วย จุดเริ่มต้นเครื่องดื่มชาไทย ชื่อของแบรนด์ชาตรามือเกิดขึ้นจริงๆ ก็คือปี 2488 หรือ 78 ปีที่ผ่านมา ช่วงที่เริ่มมีการนำเข้าชาแดงเข้ามาในไทย และรุ่นที่ 2 ก็เริ่มมีการปรับปรุงสูตรทำเป็นชาชง ถ้าเป็นชาชงที่ว่าใส่นม และก็น้ำตาลเข้าไปได้นะทุกคนนะ สร้างเอกลักษณ์ให้กับแบรนด์ และปั้นคำว่าชาไทยขึ้นมา นี่เดี๋ยวเฮาเบิ่งฟังบทสัมภาษณ์ของทายาทรุ่นที่ 3 ชาตรามือนะทุกคนนะ ตอนแรกคำว่าชาไทยยังไม่มีคนใช้นะคะ เพราะคนไทยส่วนใหญ่จะเรียกชาดำ ชาซีลอน หรือชาฝรั่ง แต่คุณพ่อคุณแม่อยากจะเน้นให้คนรู้จักมากขึ้น ทำให้ชาตรามือมีเอกลักษณ์ และเป็นสูตรเฉพาะ เลยเลือกใช้คำว่าชาไทย ซึ่งตอนนั้นเราเริ่มผลิตชาเองในไทยแล้วไม่ได้นำเข้า และชื่อชาตรามือมาจากคำติดปากเรียกตามภาพ มีเรื่องราวที่มาของโลโก้และชื่อแบรนด์ชาตรามือที่น่าสนใจ โดยแพรวพราวนลินเล่าถึงเมื่อก่อนว่าจริงๆ แล้วธุรกิจขายชาและชาชงไม่ได้มียี่ห้อเรียกตั้งแต่แรก พูดง่ายๆ ก็คือไม่มีชื่อแบรนด์ที่ขึ้นมาโดยเฉพาะ ที่คิดมาโดยเฉพาะ แต่ว่า ภาพที่อยู่บนสลากที่เป็นรูปมือยกนิ้วโป้งที่แปลว่าสินค้าเราดีสินค้าคุณภาพและยอดเยี่ยม เลยทำให้คนติดปากเรียกว่าชาตรามือ ซึ่งจริงๆก็มีคนเรียกชื่ออื่นด้วยเช่นชาตากาชาตาเหรียญเพราะว่าข้างหลังของซองมีรูปกาน้ำชาและก็มีรูปเหรียญหลายๆเหรียญวางเรียงกันอยู่อย่างไรก็ตามด้วยความที่คนเรียกชาตรามือ มากที่สุดดังนั้นตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่ก็เลือกใช้ชื่อนี้มาตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงปัจจุบันและไม่มีการเปลี่ยนแปลงโลโก้หรือว่าชื่อใหม่เลยตลอด 78 ปีที่มีการเปิดตัวชาตรามือขึ้นมานั่นเองครับพี่น้องครับโอ้โหประวัติแบบเยอะมากนะแต่ว่าพิมพ์ได้คัดมาให้เบิ่งบางส่วนครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆกับชาแบรนด์ของคนไทยที่ว่าไปดังไกลอยู่ที่ต่างประเทศครับ แล้วก็ได้ไปเปิดสาขาแรกอยู่ที่นครโฮจิมินห์อยู่ที่ประเทศเวียดนามบอกเลยว่าคนล้นลานเลยนะทุกคนนะมื้อนี้ก็คุณพิมพ์ต้องขอบคุณทุกคนแล้วที่มาดูคลิปของมาพิมพ์เด้อพี่น้องเด้อเป็นจังได้ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับก่อนจะจากกันฝากกดติดตามว่าพิมพ์พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยพี่น้องมื้อนี้คุณพิมพ์ต้องขอลาไปก่อนขอบพระคุณจริงๆนะจ๊ะ บ๊ายบายครับผม